มีถั่วไหม เฮ้ยไปหาถั่วดีกว่า เอิม ผลักเสา วิ่งวิ่ง เข้าร้านพิซซ่าเลยเนี่ย
ครับผมรับอะไรดีครับ
อืมเอิมมีถั่วไหม
ถั่วอะไรครับร้านเราขายพิซซ่าครับ
อ่าแล้วมีถั่วไหม
ร้านเราขายพิซซ่าครับ
เอิม มีถั่วไหม
ถ้าคุณพูดถูกอีกครั้งนะ ผมเอาปืนมายิงคุณแน่
เอิมมีปืนไหม
ไม่มีครับ
อ้าวแล้วมีถั่วไหม
ตัวพ่องอะ
เฮ้ย